สวัสดีจ้า มาพบกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์คือเก่าจ้า มาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า ได้ ตำแตงจ้า นี่ ตำแตงเผ็ดๆ กับ ปิ้งหมูจ้า ปิ้งหมู คืออยากกินจ้า บ่ได้กินโดนแล้วปิ้งหมูนี่ ปิ้งหมูแล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ นึ่งฮ้องก็แล้วจ้านึ่งฮ้อนๆกินข้าวเที่ยงจ้าข้าวเที่ยงอังกฤษ มาเด้อจ้าทุกคนกินข้าวนำกันจ้า มาจ้าทุกคนกินข้าวนำกันจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับเหนียวเหนียวจ้ะ เหนียวติดมือ บ่ สดตำบักแตง บ่ค่อยเห็นแล้วจ้ะ น้ำปลาแดก แซ่บ ปิ้งหมูจ้ะ หิวข้าวจ้ะ หิวข้าวแห้ง มื้อเช้าบ่ได้กินข้าว วันหยุดจ้ะมื้อนี้ อาทิตย์นี้หยุดหลายมื้อจ้ะ มีเวลา เฮ็ด คลิปจ้ะ กินแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะแซ่บแล้ว แซ่บตำแตงจ้ะ ซดเผ็ดๆ เนาะ ไผยังบ่กินข้าวก็มาเด้อจ้ะ กินตำแตงแซ่บๆ นำกัน ซดไปซดมา เหื่อสิออกเด้อจ้ะบัดนี้ เผ็ด ซดปลาแดก จ้ำน้ำพร้อม ปิ้งหมูจ้ะ ปิ้งหมูหลายชั้น หมูหลายชั้นมันติดมันเนาะจ้ะ มันแซ่บเด้ ติดมัน มักจ้ะ อันใดมันๆ นี่มักกินคัก โดยเฉพาะเนื้อย่าง หมูกระทะ กินแต่หมูสามชั้น แซ่บ ครับ อยู่นี่แดดก็บ่มีเด้อจ้ะฝนตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดมาเนี่ย วันหยุดก็บ่ได้ไปไสเลยจ้ะมื้อนี้ อยู่บ้าน แตงกะตำบ่หลายแต่กินผู้เดียว แซ่บจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะบัดนี้ มาไวไปไวเลยจ้ะ กินอิ่มแล้ว กะขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะจ้า กะ สาวอุดรกะสิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอุดรนะจ้าไปละจ้าคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้า